คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ อย่างตอนต้นรายการคุณผู้ชมคงจะทราบแล้วนะคะว่าความจำเป็นของห้องผ่าตัดโรงพยาบาลศิริราชนั้นเนี่ยมีความจำเป็นขนาดไหนสำหรับประชาชนชาวไทย และต่อไปนี้คุณผู้ชมจะทราบรายละเอียดมากขึ้นค่ะว่าเรามีความจำเป็นอะไรถึงต้องมีการปรับปรุงในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลศิริราช และวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์ยงยุทธสิริวัฒนอักษรผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช ท่านจะมาคุยในประเด็นถึงรายละเอียดว่ามีความจำเป็นขนาดไหน ถึงมีการปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลศิริราชค่ะ อาจารย์อยู่กับเราตรงนี้แล้ว ท่านผอ.คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลศิริราชค่ะมีเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ ครับ
เอาตั้งแต่เป็นตอนเป็นกระโจมเลยค่ะผอ.
อ๋อต้องมาเป็นกระโจมเลย
คะ
จริงๆต้องนับตั้งแต่ที่เราได้พระมหากรุณาธิคุณจากล้นเกล้าของรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ที่ท่านพระราชกำเนิดโรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
เมื่อ 136 ปีที่แล้วครับ โรงพยาบาลเนี่ยเรามีคนไข้หลายประเภท
ค่ะ
มีคนไข้ที่ต้องจำเป็นได้รับการรักษาด้วยยา ก็ไปอยู่เป็นห้องผู้ป่วย
ค่ะ
แต่คนไข้ที่ต้องรับการผ่าตัด เราเรียกว่าผ่าตัดหรือทำหัตถการต่างๆเนี่ย เราต้องมีห้องที่เป็นเฉพาะ ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นโรงกระโจมจริงๆครับ เป็นมุงแล้วก็มีคนล้อมรอบ
อือฮึ
มีเราเรียกศัลยแพทย์นะครับ หมอผ่าตัดที่เรารู้จักกันดีครับ ก็ยืนผ่าอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีวิสัญญีแพทย์ที่ดูแลเรื่องของที่ให้คนไข้หลับ
อือฮึ
แล้วก็ไม่เจ็บปวด
ค่ะ
ก็เป็นแค่โรงกระโจมที่เป็นเหมือนมุงจาก
ค่ะ
ในสมัยก่อน ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมีโรงพยาบาลเลย ทุกที่ก็ต้องมีห้องผ่าตัด แต่ความสำคัญห้องผ่าตัดนะครับต้องเรียนให้ผู้ชมทราบว่า
ค่ะ
จะไม่เหมือนห้องที่เราไปนอนพักแล้วก็ให้น้ำเกลือให้ยา เพราะว่ามันเป็นห้องที่จำเป็นต้องปราศจากเชื้อ
เพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดเนี่ยจะต้องสะอาด
ถูกต้องครับ
แล้วก็ซีเรียสเข้มงวดเอางี้ดีกว่าเข้มงวดมากกว่าห้องอื่นๆใดๆ
ถูกต้องครับ ใช่ แล้วก็ในระบบของห้องเองเนี่ยventilation
ค่ะ
หมายถึงว่าสภาพอากาศ การหมุนเวียนของอากาศ จะต้องผ่านตัวกรองตลอดทุกระยะเวลา
ค่ะ อือฮึ
เพื่อให้ห้องผ่าตัดของเราเนี่ยเรียกว่าปลอดภัย
ค่ะ
ผ่าตัดเสร็จแล้วคนไข้ไม่ได้มีการภาวะติดเชื้อ ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันถึงต้องเป็นห้องพิเศษห้องหนึ่ง
อือฮึ
ที่พร้อมในการที่จะสามารถเข้าไปผ่าตัดอวัยวะภายในได้อย่างปลอดภัยครับ
ก็ถือว่าเป็นห้องที่มีความจำเป็นที่สุดในโรงพยาบาลอีกหนึ่งความจำเป็นเช่นเดียวกันจริงๆถ้าจะบอกว่าในโรงพยาบาลนี้มีความจำเป็นในห้องอะไรบ้างเราคงแยกออกไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าทุกห้องมีความจำเป็นทั้งหมดแต่ว่าห้องผ่าตัดจำเป็นต้องมี
ต้องเป็นหนึ่งในนั้นใช่ครับใช่
เพื่อหนึ่งในนั้นเพื่อช่วยชีวิต
ถูกต้องครับ
ได้สำหรับที่มีความผู้ป่วยที่มีความจำเป็นจะต้องผ่าตัดอยากให้ผอ.ได้เล่าถึงรายละเอียดนะคะว่า การรีโนเวทในห้องผ่าตัดของตึกสยามินเนี่ยค่ะว่ามีความจำเป็นขนาดไหน
จากที่เป็นโรงกระโจมมาเราก็จะมีห้องผ่าตัดอยู่ตามที่ชั้นล่างของตึกชั้นบนของตึกก็มีอยู่จำนวนแค่4ห้อง5ห้องถัดมาถึงสมัยที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9ท่านมีเรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณมากๆเลยที่ท่านเนี่ยพระราชทานให้สร้างตึกสยามิน
ค่ะ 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 ค่ะ
ดังนั้นก็เป็นจังหวะเดียวที่โรงพยาบาลเราเนี่ยก็สามารถสร้างห้องผ่าตัดขึ้นมาซึ่งมีถึง3ชั้น แต่ละชั้นมีห้องผ่าตัดถึง20กว่าห้องเริ่มต้นสร้างตั้งแต่วันที่17พฤษภาคมพ.ศ. 2530 มาเสร็จสิ้นเนี่ยพ.ศ. 2535 เรามีห้องผ่าตัดในยุคนั้นนะครับเมื่อ 32 ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นห้องผ่าตัดที่ทันสมัยที่สุดดังนั้นเนี่ยเรามีห้องผ่าตัดกว่า60กว่าห้อง
ค่ะ
3 ชั้นซึ่งเปิดให้บริการไม่เฉพาะเวลาราชการนะครับภาวะฉุกเฉิน ผู้ป่วยผ่าตัดอย่างผมเป็นหมอผ่าตัด
ค่ะ
ผมผ่าตัดเปลี่ยนตับเปลี่ยนไตก็ใช้ห้องผ่าตัดเหล่านี้เลยครับ
ค่ะ
เราใช้มาอย่างสมบุกสมบัน
ค่ะ
32 ปี
คุณผู้ชมค่ะวันหนึ่งมี24ชั่วโมงห้องผ่าตัดของที่นี่ไม่เคยปิดเลย
ไม่เคยปิดห้องมีระบบดังนั้นระบบมันจะมีการรันอยู่ตลอดเวลาเครื่องไม้เครื่องมือสภาพของพื้นปูเรื่องของฝ้าเรื่องของผนังต่างๆก็มีความเสื่อมโทรมตามอายุของมันดังนั้นณวันนี้เนี่ยจากทันสมัยที่สุดก็ถึงจุดที่เราเรียกว่าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของคนไข้เป็นหลักดังนั้นถ้าเราไม่เริ่มต้นที่จะบูรณาการหรือ
ค่ะ ค่ะ นี่แหละ
renovation ห้องผ่าตัดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่าความปลอดภัยอาจจะไม่ได้ละ
เพราะฉะนั้นจำเป็นคุณผู้ชมค่ะเรากำลังจะบอกว่าจำเป็นจะต้องมีการปรับปรุง ให้สะดวกและทันสมัยเพื่อการใช้งานได้อย่างทันท่วงทีมากที่สุด
ใช่ครับ
เราได้เห็นความสำคัญในความจำเป็นว่าเหตุใดถึงจะต้องมีการปรับปรุงห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลศิริราชกันไปแล้วทีนี้สุดท้ายค่ะอาจารย์ค่ะอยากให้ท่านอาจารย์ได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมตอนนี้ด้วยค่ะที่กำลังชมเรา
ต้องเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับว่าห้องผ่าตัดเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับผู้ป่วยที่เขามีความ เดือดร้อนหรือว่าเจ็บป่วยที่ได้รับการผ่าตัด
ค่ะ
ท่านอาจจะมีญาตินะครับที่ได้เคยถูกผ่าตัดมาก่อนหรือท่านเองอาจจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยถูกผ่าตัดมาก่อนท่านไม่ทราบนะครับว่าเบื้องหลังของการผ่าตัดเข้าไปนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรเนื่องจากเราเข้าไปเองเราก็กลัวครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่าน ให้มั่นใจเลยนะครับว่าเราต้องการความปลอดภัย การหายจากโรคภัยเป็นสำคัญที่สุด ดังนั้นองค์ประกอบของห้องอุปกรณ์ ระบบต่างๆเนี่ยครับมีความจำเป็นที่ศิริราชเนี่ยจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อม เพื่อให้เป็นโรงพยาบาลของแผ่นดินนะครับในการที่จะรักษาผ่าตัด เรียกว่าผู้ป่วยอีกเรียกว่าเป็นล้านๆคนนะครับในอนาคตครับ
ค่ะ ค่ะนวมกำลังมองแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ยินหรือฟังในที่เราคุยกันขณะนี้แล้วคุณผู้ชมคงจะเข้าใจถึงความจำเป็นในการปรับปรุงห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลศิริราชและนวมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านที่กำลังเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือจากทุกท่านที่อยู่ทางบ้านที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้เนี่ยให้กับโรงพยาบาลศิริราชท่านใดสนใจที่จะร่วมบริจาคนะคะก็สามารถได้ค่ะเพราะว่าเรามีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่บนหน้าจอวิ่งอยู่ตลอดรายการในวันนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนห้องผ่าตัดและเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยให้ทันท่วงที การรักษาโรงพยาบาลที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีนี่คือเป้าหมายของโรงพยาบาลศิริราชค่ะและแน่นอนคุณผู้ชมค่ะว่าโรงพยาบาลศิริราชของเรานั้นอย่าลืมนะคะว่าเป็นโรงพยาบาลของแผ่นดินเพราะฉะนั้นแผ่นดินนี้เรายืนอยู่บนนี้โรงพยาบาลศิริราชเป็นของเราทุกๆคนค่ะนวมอยากจะฝากไว้ในอ้อมใจในความรู้สึกในความทรงจำในการอยากช่วยเหลือซึ่งกันและกันจากคุณผู้ชมที่กำลังนั่งชมอยู่ในขณะนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยที่เสียสละเวลามาอธิบายให้เราได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตส่งรายการตอนนี้เนี่ยไปที่ห้องส่งสดๆตอนนี้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ